สรุปผลการดำเนินการประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ธันวาคม พ.ศ. 2568 วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่กองช่าง เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตร ความปลอดภัยในการทำงาน ในการปฏิบัติงานในพื้นที่สูง ณ โรงยิมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เวลา 18.54 นาฬิกา เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถบรรทุกน้ำ เข้าร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่ระมาด และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ดำเนินการตรวจสอบและดับไฟไหม้กองขยะข้างทาง บริเวณถนนซอยตรงข้าม อาคารปฐมภูมิ หมู่ที่ 2 บ้านห้วยนกแล
วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นายพิมล โกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการสำรวจถนนชำรุด หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด และสำรวจถนนเพื่อจะติดตั้งยางชะลอความเร็ว หมู่ที่ 3 บ้านไหลท่า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวน1หลังคาเรือน
วันอังคารที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ให้การต้อนรับผู้ตรวจการเลือกตั้ง ประจำจังหวัด ในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล มาตรวจเยี่ยมศูนย์ ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการล้างทำความสะอาด ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 345 เจ้าหน้าที่กองช่าง ออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ 1 บ้านต้นผึ้งจำนวน 4 จุด และหมู่ที่ 6 บ้านป่าไม้ 5 จำนวน 4 จุด
วันพุธที่ 17 ธันวาคม พศ 2568 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมการอบรมวิทยากรอำเภอสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พศ 2569 วิทยากรครูขอรุ่นที่ 1 ณ ห้องประชุมอินทรคีรี โรงแรมอีโคอิน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการซ่อมแซมถนนชำรุด บริเวณร้านเขตสปอร์ต หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด หน่วยตรวจสอบภายในได้รับอนุมัติ และได้รับความเห็นชอบจาก นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ให้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงแผน การปฏิบัติงานการตรวจสอบ Engagement Plan วัตถุประสงค์การตรวจสอบ และขอบเขตการตรวจสอบของหน่วยรับตรวจสอบสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ครั้งที่ 1/2569 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง ออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ 8 บ้านไหลห้วย จำนวน 4 จุด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอ จำนวน 1 หลังคาเรือน วันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม พศ 2568 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอ จำนวน 2 หลังคาเรือน วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม พศ 2568 นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่าง เข้าร่วมกับปกครองอำเภอแม่ระมาด เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแม่ระมาด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่ระมาด ร่วมออกตรวจสอบ กลั่นกรอง พิจารณาตรวจสถานที่โรงแรม หรือสถานที่พักไม่เป็นโรงแรม ที่ยื่นคำขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจสถานที่ไม่เป็นโรงแรม โดยใช้ชื่อว่า เฮือนสีออนรีสอร์ท หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
นายพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสี สานสัมพันธ์ ประจำปีการศึกษา 2568 ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันแกนรอน